อ้าวไปไหนเอาควาดก่อน บ่แล้วฮะตี ยังเนาะ ยังไล่บ่ลำมันน่ะ คืออย่างซ่องคู่นึงวะปานนั้นเด้อเนาะ ซ่องคู่ดำพะน่ะ หมดลำมันกันเสาเนาะ
คุณเขา
หุ่นซะเลยเดี๋ยวนี้ ไปทะเลพ่อบ่
พอแล้ว แล้วก็มองเรือแล้วก็ มองเรือก็เช้า
จงไปลุ่มพี่เอาเนาะวันนั้นก็เอาละมันมาปลุกมาเนาะ ปลุกถึงลงมาตี
ลงมาลงมาแล้วก็
เออ
เช้ากัน
ฮะ
เมื่อย
พักผ่อนก่อน
ก่อนกัน
เฉลี่ยพักผ่อนก่อน เอานุ่นกับพักผ่อนก่อนนุ่น บ่ให้เทื่อนน่ะนะ พักผ่อนก่อน มันก็พักผ่อนพอดีได้ทอนได้10 โมงเลย9:30 10 โมงเนาะ เห็นแล้วก็มาพักผ่อน นี่ก็เฮ็ดต่อ โอ้นี่มันอะไรเนี่ย พุ่นเบาขวดนี่เฮ็ดต่ออยู่ ขวดกับสักจึกเพิ่นสีแดงสีเหลืองพุ่นน่ะ อันนั้นมันลาวขึ้นไปถึงพุ่นโอ้ ซักอยู่บ่ต้องมาหันซักโค้งมา โค้งให้แม่ เจอลงหันได้เจ้าห่ะ มาหามาจับไม้ฮะน่ะ โอเคลงหันเลยสบายนะมาหาจูดเนาะสั้นให้เด้ ส่วนสลีเพิ่นหั่นน่ะ ธรรมดาเอ้ยน่ะ
ลูกชายชื่อ
ไอ้ปุกสลี สลีก็มาจีแล้วแล้วเนาะอย่างนี้เดียวเนาะลีเนาะ สามบ้านนี้ก็แล้วเนาะขึ้นเพชรบ้านนี้เนาะ นี่ก็ปลูกหมดแล้วเด้นี่นะ
นี่ก็ปลูกหมดเลยดิ
ปลูกแล้วอย่างแต่นี้ได้เดียว
ยังไม่เยอะนึง
เนี่ยเรา บอลนูนเอาลำมันมาเก็บมันแล้ว
ทางนี้ปลูกแล้วแล้วทางนี้
ทางนี้ขึ้นไปทางไหนเดียว โอ้ซ้ำเจาะไล่เติบได้มันนี่มาตึ้มกันนะบ่พอซ้ำนี่เนาะ
โอ้โห
บ่พอบ่ โอ้เดี๋ยวเอาลำมันมาอีกบอลนูน ลำพันใดนั้นจุดเทเดนี่นะ น้ำไม่กันเนาะ นี่เราก็ฮักอ่ะ เคลียร์ ใหม่แล้วเมื่อแล้วก็ว่าคักมันเนี่ย อ่ะแม่นั่นว่าไม่ใช่เหรอ ขึ้นไปเชิงคนหนึ่ง
จะไปตะเอาน้ำตี
เดี๋ยวเอาน้ำ ฮ้อนเนาะ นั่งบนห้องเย็นๆก่อน อีกกี่สลิไม่ต้องมีเพื่อนนำหรอกครับฟังเสียงนำนี่ <laughs> ฮ้อน ฮ้อนเฮง โอ้ต้องไปนั่งบนเย็นก่อนดี บางทีห้องดีกว่า บางพระจันทร์ก็ห้องดีเนี่ย บางพระจันทร์เนาะ เย็นดีเนาะบนนี้เนาะ วันนี้เย็นกับโม่แล้วบนนี้ เฮ้ยนั่งหน่อยพระจันทร์ก่อน มาคูดมาแล้ว เลือดทอนเลยมันเนี่ย ฮะ มาแล้วบาคูน เป็นจังได เรียบร้อยแล้วของเจ้านะ แล้วเราบ่
แล้ว
แล้วโอ้บริกา สอบเอาสลีมาปุ๊บ เนี่ยเดี๋ยวปุ๊บยังสลีเนี่ย
ทะลี
แล้วพ่อเจ้าให้แนวพันนะไอ้น้ำ
น้ำ
บ่ละละ ว่าฉันก็เข้าไปเอาอยู่หน้าบ้านคนนี้เอาไอ้น้ำนะ เนาะ โอ้น่ะ เฮ็ดแท้เลยบางคืนเนี่ยเมื่อคืนนี้ก็เมื่อคืนเนาะ
มันคือแน่
ไฟซ่าเข้าไปไว้นี่เฮาเด้อจะซ่าเอาเด้อ
ไปแบกซอยผู้เฒ่า
เป็นอะไร
ค่อยกังวลอยู่บนสั้นๆไอ้ปูมันได้บ่
บ่สลี
บ่ปู
ได้
มาเขาว่าไอ้ปูมัน
ใจปุ้งมันวะ ตัวไหนปุ้งมัน
บุกสลีนี่
นะ เพราะว่าเบื้องรองไปนี้มันสลีหมดนะแบ่งโซนกัน สลีหรือมันกับบ่ปัญหา แต่ว่าเราปลูกสลีแล้วสลีก็ดี
มันสั้นมันอยากสั้นโพดเนาะ
เออธรรมดาตั้งด้วยเนี่ย
อย่างลงจนบ่ได้บ่ธรรมดาเลยสั้นพิลึก สั้นจังซี่
เราก็ปลูกแต่แจ้งนี้
สำหรับคลิปนี้ก็สิเป็นคลิป สุดท้ายเนาะตอนนี้บ่าวสุจิก กับบ่าวขี้แก้วก็สิพากัน เสด็จคืนนคร ไซบุรีศรีราชา กลับกันเด้อ
อืม
กลับกันเด้อ มื้อหน้ามาใหม่ จับมือเด้อสุดยอดเลยมื้อนี้
โอ้
สุดยอดสุดยอด
อืม
มาสุนีผู้ใดก็มีผลงานบ่ได้
เจ้า อันนั้นเด้อ
อืม
เดี๋ยวนี้เพิ่นอยากได้อันโคมคือน้อง มีแต่เจ้าเฮ็ดอันนี้ เฮ็ดบ่นี้ เฮ็ดให้แล้ว
เออ
อืมนี่
บ่เฮ็ดอันใดนี่นะ เขียวให้นี่นะ
กับบ่นู่นบ่
อาจจะบอกรายละเอียดได้เฮ็ดอันนี้เฮ็ดอันยัง
นี่นะ
เออเฮ็ดพื้นเฟือกนี่นะใส่บ่นั้นหั่นเด้อ
พื้นภาค
อืม
กลับมาค่อยเอาโคมมาให้เจ้า
ไว้บ่ มาอะไรซื้อโคมมาให้ เออเพราะว่าสุเรียได้ค่อยเอาพาให้เราแล้วมีดอัน ยาวๆนะ ที่ว่าได้อันนึงแล้ววันนี้เจ้าเฮ็ดเราเอาโคมให้
อืมเอาอัน
นี่มาเฮ็ดอันนี้ได้เฮ็ดอันนี้จะฮู้แหละ
พูดแล้ว
เฮ็ดซอยบ่นู่น เฮ็ดนำกัน
บ่นู่นเราค่อยสิเอา สักยึกสิเอาโคมให้เจ้าเราค่อยสิบ่นู่นเนี่ย สิเอามองในนู้นเอาย่างนู้น เด้อเอาเงิน นู้น นู้น อันเฮ็ดอันนี้ให้อายนะน้องสิเอายัง เอาเงินเอออายสิเอาเงินให้เอาซะนะ
เอาเงิน บ่าวนี่สิเอาโคมแม่นบ่
เออ
โฮม
เออ
โอเค
โอ้แบบสักจึกนี่คักได้มันบ่ทันได้ซักมีไฟเลย
อืมมีไฟนะ
ตากแดดเลยแล้วก็หุ่งตลอดเลยเด้
อืมหุ่งตลอด
จะเอาไปป้านี่สบาย
มันสบาย
เออ
<laughs> ยองปูยองป้าก็ได้
เออเออ
ยังปูยังปลาก็ได้
เวลาใส่ละมักเข้าป่าดึกด้นเด้
เด้อให้เจ้าเฮ็ดเด้อ
อืมอืม
โอเคบ่
กลับมาบ้านหน้ากันเฮ็ดเราเสียวฮะกับเบาคุณได้เฮ็ดนำกันเออกับเบานุ่นได้เฮ็ดนำกันเด้อ
อืม แล้วก็น้องหัน
ไม่ละเอาแถวนี่เด้อไม้มีไม้อยู่เทิงนี้ไม้อยู่หั่น นี่ไม้บักหลาย
เรามาสับฟากสิใส่เอาใส่หลายๆเด้อตัวนี้เนี่ยอันนี้เด้อ
อืมอันนี้เชื่อเลยหลาย
ใส่หลายเลียนให้มันที่ๆหั่นบ่แล้วบ่ได้ทำไว้นั่งสินะเวลาเฮามาก็นั่งลิ้น
อืมมันลังนิ่ม
เออนั่งหั่นก็นั่งดังไฟหั่นกินกาแฟอยู่หั่น
มันกินกาแฟอยู่หัน
เออ
มาจับมือได้
มาสุดนะเราเฮ็ดไว้ แล้วอัน
สบายดี
<laughs>
พ่อเฒ่าอันดูแลบ่ให้มันเปื้อนเด้อ เห็นขี้เหงื่อขี้หยังนี่จูดเด้อ
เออถ้าบ่ได้บ่มีแฮงเฮ็ดอย่างอื่นก็อนามัยขี้เหงื่อเราจันเนาะ
บ่ต้องเฮ็ดหยังเด้อ อนามัย
เงี้ยนขี้เหงื่อนะ
เออพอดีผู้หนุ่มเนี่ยเขาเฮ็ดให้ สลีเฮ็ดแนวนักสลีก็เฮ็ด
แม่เฒ่ามีครัวกินเนาะหาฟืนเนาะ
นี่เออได้แบ่งกันเนี่ย
สิเนาะแม่เฒ่ามีเนาะ
แบ่งกันละเอียดแล้วเด้
แบ่งกันแหละเนาะ
ละเอียดแล้ว
โอเค เนาะท่านผู้ชมเนาะสำหรับคลิปนี้บาวสกิกก็สิมีแต่เท่านี้เนาะสิขออนุญาตเตรียมเครื่องเตรียมของแล้วก็เดินทาง
ครับ
กับ นครชัยบุรีศรีปราการ ระยะทาง ยังหลายกิโลพี่น้อง <laughs> ค่ำพุ่นแหละ8-9 โมงกลางคืนพุ่นแหละสิฮอดบ้านเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้แล้วเด้อพี่น้องเด้อ
จะไปอยากเป้น้ำ อ๋อลืมค่อยลืมนำไปเบื้องน้ำเจ้าว่าบนนั่นนะบนนำกินใดนะ มันมีสั้นแง่ก่อไปทางนี้ไปซ้ายพี่ บนอันเจ้าตั้งโต๊ะทางนี้ไว้ฮะน่ะ ค่อยไปมาแล้วเห็นแล้วสินะ แล้วว่าน้ำตัวนั้นกินสะอาดกว่าว่าสัตว์ มาไหนลองไปเบิ้ง เนาะ หลังจากเขาไปกินโต๊ะน้ำมันกินสิ บนกินน้ำอันนี้ก็ได้อันนี้ก็ได้คือกัน
อันนี้เนี่ยก็ได้คือกันนะ
นี่โคตรกระโต้งบนน้ำออกบัวมาแล้ว
เจ้าบ่เอาอยู่กอกเนาะแม่เนาะ
<laughs> ว่ามันบอลก๊อกกันก็คือเปือนนะคันเขาเลี้ยวเบิ้งนะคันเขาบ่อนามัยมันนะ
ทำไม
โดนๆไปทำความสะอาดทีนึง
เอาอนามัยเลยเด้เมื่อวานนี้
มันเปือนเราก็บ่เป็นตาหน้ายากโอ้ <laughs> มันสลีเป็นเฮือนเหรอวะ ตกไปเราได้น่ะสลีมันอยู่นี่เหรอได้น่ะ เออข้อนี้เฮือนพุ่นแล้ว นะ ที่ว่า ต่างคนก็ต่างเฮ็ดหน้าที่มาละบางคนก็สำเร็จเรียบร้อยสลีก็ยังบ่แล้วแท้แต่ว่าอีสิบต่อเฮ็ดอยู่เนาะ แต่ว่าคลิปนี้ก็ สิลาทุกคนไปเพียงเท่านั้นเนาะเราพบกันใหม่ในคลิปต่อไปเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวเราก็สิได้กะเก็บเครื่องออกเดินทางกลับ ไชยบุรีเนาะ เวลาบ่คูณละไม่แต่ว่าเฮ็ดฮะเด้อมันนั่นเฮ็ดนี่ฮะพวกค่อยเด้อ
เฮ็ดอันนี้
แล้วมาเรา เบาสักกิกจะเอาโคมให้ค่อยสิเอาเงินมาให้เบาคูณเบานูนเฮ็ดสองคนนำกันเด้อซอยกันเด้อ
สองคนเฮ็ด
แล้วก็ไอ้ซื้อมีซื้อกาแฟมาให้กินตึมเนาะเท่าจันเด้อเนาะเท่าจันอนามัยแล้วก็ไอ้ซื้อกาแฟ ซื้อมีมาให้กินเอาเท่าจันนะ เอาเนาะสำหรับคลิปนี้บ้าวเกี่ยว จะขอลาไปก่อนเนาะพร้อมด้วยบ้าวสักกิกก็สิออกเดินทาง แล้วพบกันในคลิปต่อไปและเรื่องราวต่อไป สำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสบายดี